วันนี้จะพามากินอาหารเจแบบแซ่บๆนะครับนั่นคือยำแหนมสดเจครับสวัสดีแม่ครัวของเราครับผมแนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแนนค่ะ
ครับน้องแนนนะครับต้องบอกว่าขายอาหารอยู่ที่ตลาด Boonniyom
ค่ะ
ย่านนวมินทร์
ใช่ค่ะ
ซึ่งตลาดแห่งนี้เป็นศูนย์รวมแห่งอาหารมังสวิรัติแล้วก็อาหารเจที่บอกว่าใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ข้าวทอดนี่เราทำยังไงครับเพราะปกติพริกแกงมันจะต้องมีกระเทียมหอมมันจะไม่เป็นเจ
อันนี้เป็นพริกแกงสูตรเจค่ะ
พริกแกงสูตรเจก็คือตัดกระเทียมหอมออกไป
ใช่ค่ะ
อ่า อ้าวเฮ้ยอันนี้หนังหมู
หนังหมูเจค่ะทำจากบุก แล้วก็หมูสับเจทำจากโปรตีนถั่วเหลือง
โอ้ อ่าโปรตีนเกษตรแล้วก็
แล้วก็เห็ดหูหนูขาวค่ะ
เห็ดหูหนูอาเจอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรอันนี้ใส่ลงไปเลยเอาไปลวกมาเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็ใส่ตัวข้าวทอดลงไป
ค่ะ
อันนี้น้ำยำน้ำยำมีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
มีซีอิ๊วพริกป่น แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ไม่มีผงชูรสค่ะ
อ่า ไม่มีผงชูรสนะแล้วก็บีบมะนาวลงไป ใส่ขิงลงไปอันนี้เป็นอะไรครับ
ผักชีฝรั่งค่ะ
ผักชีฝรั่งอ่า
สูตรเจ
ถ้าเป็นสูตรมังก็เป็นต้นหอมผักชีได้ แล้วก็โรยด้วยถั่วลิสงกับแป้งกรอบอันนั้นไม่ใช่หอมนะคุณผู้ชมย้ำนะเป็นแป้งกรอบเพราะว่าหอมกินไม่ได้นะช่วงเจแล้วก็โรยพริกทอดลงไป ยำแหนมในสูตรเจนะครับต้องบอกว่ารสชาติความอร่อยเนี่ยจุดเด่นก็คือตัวหนังหมูเทียมที่ทำมาจากบุกจะมีความหนึบความเด้งนะครับแล้วก็ไม่มีความมันไม่มีความเลี่ยนด้วยนะครับและกินคู่กับข้าวทอดที่มีกลิ่นหอมเครื่องเทศที่ต้องบอกว่าใกล้เคียงกับเครื่องเทศแบบปกติเลยใกล้เคียงกับพริกแกงธรรมชาติมากๆเลยมีความกรุบกรอบเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ปรุงรสให้จัดจ้านนะถือว่าเป็นอาหารเจที่ถูกปากคนไทยเพราะมีรสชาติจัดจ้านเป็นเอกลักษณ์แต่ที่ขาดไม่ได้คืออย่าลืมกินคู่กับใบชะพูนะครับทั้งอร่อยแล้วก็ได้สุขภาพในเวลาเดียวกันเลย